อรุณสวัสดิ์นะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็ยังจะเที่ยวกันอยู่ในซัปโปโรอยู่ ที่แรกที่อุ้มจะไปเลยก็คือโรงงานช็อกโกแลตหรือว่าชิโรโคบิโตะนั่นเอง แต่ว่าที่นั่นเนี่ยจะมีอะไรแล้วก็สนุกแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวตามอุ้มมาเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวอุ้มมาอธิบายก่อนว่าเราจะไปที่โรงงานช็อกโกแลตกันยังไง ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สถานีซัปโปโรใช่ไหมสายสีเขียว สายนัมโบกุไลน์ เราก็นั่งไปลงที่โอโดริเห็นไหมคะ จาก เอ็น ศูนย์ หก นั่งไปลงที่ เอ็น ศูนย์ เจ็ด หลังจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนสายเป็นสายสีส้ม สายโทไซไลน์นั่งไปเลยจาก ที ศูนย์ เก้า ไป จนถึง ที ศูนย์ หนึ่ง ที่ชื่อว่ามิยาโนซาวะอันนั้นแหละสถานีใกล้โรงงานช็อกโกแลตเลย สองร้อยแปดสิบ เยนค่ะ อุ้มคำนวณดูแล้วนะคะ วันนี้ที่อุ้มจะเที่ยวแถวแถวรอบซัปโปโรเนี่ยต้องใช้รถไฟใต้ดินเป็นส่วนมาก ฉะนั้นเนี่ยอุ้มก็ซื้อเป็น one day pass ไปเลย เห็นปะ one day ticket แปดร้อยเยนเท่านั้นเอง อุ้มว่าคุ้มกว่า เพราะเนี่ยนั่งไปอย่างเดียวก็ สองร้อยแปดสิบ เดี๋ยวนั่งกลับอีก โอ้โห อันเนี้ยสะดวกดีไม่ต้องมาซื้อแล้วด้วย มาถึงที่สถานีนี้แล้วนะคะ นี่เห็นไหม ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้สถานีมิยาโนซาวะ เสร็จแล้วให้ใช้ทางออกที่ห้า เพื่อที่จะเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาที่แยกใหญ่ ก็ถึงแล้วนี่โรงงานช็อกโกแลตใหญ่เบ้อเลยปะ ใช้ทางออกที่ห้า พอออกมาที่ exit หมายเลขห้าแล้วนะคะ นี่เพื่อนๆมาดูป้ายตรงนี้จะได้ชัดเจนขึ้น ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ทางออกหมายเลขห้าเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะเดินตรงมาเลยจนถึงแยกใหญ่สี่แยกใหญ่แล้วเลี้ยวขวา เดินตรงขึ้นไป ถึงแล้วไป เพื่อนๆเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตามแผนที่ที่อุ้มให้ เดินมามันก็จะมาถึงตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้เลยว่าอันนี้มันคือโรงงานช็อกโกแลตแน่นอน เพราะว่าหน้าตามันดูแบบน่ารักเหมือนในเทพนิยายขนาดนี้ ใช่เลย แล้วก็ใช้ทางเข้าตรงนี้ โอ้โห นี่แค่ข้างนอกนะยังสวยขนาดนี้เลยอ่ะ ข้างในนะมีที่เล่นอะไรอีกเยอะแยะเลย แต่ว่าทางเข้าปกตินะคะ เขาจะเข้ากันตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นไป แต่ว่าอุ้มมีอะไรที่พิเศษกว่านั้น ตามอุ้มมา มาตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเข้า ก่อนที่จะเที่ยวนะคะ อุ้มก็มีของแนะนำให้เพื่อนๆดูนี่พอเรามาถึงแล้วเนี่ยเราต้องห้ามพลาดเลย เวลาเราซื้อกล่องช็อกโกแลตใช่ป่ะมันก็จะเป็นกล่องธรรมดาไม่มีอะไร แต่ว่าเราอยากจะทำให้ไม่เหมือนคนอื่น ก็เพราะว่าเราสามารถที่จะเอารูปเราเนี่ยติดเข้าไปที่กล่องช็อกโกแลตแล้วก็เอาไปให้คนที่เรารักหรือคนที่เราอยากจะฝากได้ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นกล่องแบบไซส์มาตรฐานเลย ข้างในก็จะมีช็อกโกแลตขาว สามสิบหก ชิ้น แล้วก็รวมถ่ายรูปเราติดเข้าไปด้วยเนี่ยสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เยน ไม่เหมือนใครแน่นอนกล่องช็อกโกแลตอุ้ม เดี๋ยวอุ้มไปทำเลย ที่อุ้มต้องให้มาทำก่อนเนี่ยนะคะ เพราะว่าเราถ่ายรูปติดกล่องเนี่ยมันต้องใช้เวลานาน พอเราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไปเดินเล่นในโรงงาน พอเดินเล่นเสร็จแล้วมารับก็จะได้ไม่เสียเวลา นี่เสร็จแล้วเขาก็จะให้ใบนี้ พอเราเที่ยวเสร็จแล้วก็ค่อยเอาใบนี้มารับ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลับไปเข้าทางเข้าทางเดิม อันนี้ที่เขาเป็นทางเข้าปกติ เดินมาจนถึงตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็น ticket counter เห็นไหม เขาจะเขียนว่าชิโร่โคบิโตะ Park Factory Walk ก็เป็นแบบเดินเข้าไปดูในโรงงาน เข้ามาก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ซื้อตั๋ว เดี๋ยวเราซื้อตรงนี้ ราคาค่าเข้านะคะ ทั้งหมด หกร้อย เยนต่อคน นี่ตรงนี้เขาเขียนว่า how to make delicious chocolate ก็คือจะทำช็อกโกแลตยังไงให้อร่อย เขาก็บอกว่า mix ส่วนผสมต่างๆเนี่ยเข้าลงไปแล้วก็เหมือนกับเคี่ยวอ่ะใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมงทำให้มันนุ่มแล้วก็รสชาติดีโหนั่นนายกำลังปั่นช็อกโกแลตขาวอยู่เลยอ่ะดูขั้นตอนอื่น โหเมื่อกี้ดูขั้นตอนที่เขาอบคุกกี้ไปแล้วไหนเขาบอกให้ทัชโห สัมผัสได้จริงๆเลยว่ามันร้อนอ่ะเหมือนเราจับคุกกี้ใหม่ๆอ่ะร้อนอย่างนั้นเลยอ่ะโอ้ ไหนดูตรงกระจกนี่สิ โหนี่ไงเขาเอาคุกกี้ออกมาแล้วแล้วก็มีช็อกโกแลตขาวเสียบออกมานี่ไงอันนี้มันเป็นเป็นตัวคุกกี้มาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ใส่แผ่นช็อกโกแลตขาวนะโปะแล้วก็มีคุกกี้อีกอันหนึ่งโปะอันหน้าทำเหมือนเป็นแซนด์วิชโอ้โหเนี่ยดูดิเห็นว่าช็อกโกแลตขาวเนี่ยเขาก็ดึงออกมาอันไหนที่มันดูแบบว่าไม่ค่อยโอเค ช็อกโกแลตมันไม่เต็มแผ่นสี่เหลี่ยมเขาก็คอยตรวจดูแล้วก็ดึงออกมาส่วนคนนี้เขาก็จะคอยดูว่าเวลาประกบแผ่นเป็นแซนด์วิชกันแล้วเนี่ยมีอันไหนที่ไม่ ได้รูปบ้างเขาก็จะทิ้งเลยโหเขาเก็บทิ้งหมดเลยอ่ะมันยังแค่เบี้ยวไปนิดเดียวเองอ่ะไปหาดีกว่าว่าเขาทิ้งตรงไหน ตั้งแต่ที่ดูขั้นตอนลายผลิตมานะ คนทำเนี่ย มีถุงมือมีหมวกคลุมมีเสื้อผ้าแบบโหใส่แบบสะอาดสะอาดเลยอะแล้วก็พื้นโรงงานนะหืม สะอาดเอี่ยมไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องที่ทำขนมอะไรต่างๆนะพอดูอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกมั่นใจอะว่าเออเราได้กินของที่มันสะอาดแล้วก็อร่อยดีจัง เดินตามทางมานะคะก่อนที่จะไปเอากล่องเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีที่ที่ให้ซื้อของฝากเราไปดูโรงงานเขามาเรียบร้อยแล้วก็ซื้อของฝากซะหน่อยเห็นไหมอุ้มบอกแล้วเนี่ยเขาก็จะมีกล่องให้เลือกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่มีรูปของตัวเองเลยโหไม่ limited edition เลยเฉย อันนี้ก็สามารถซื้อกลับบ้านได้เนี่ยเป็นกล่องมีอันนี้ไงที่มันเป็นเหมือนกับวอฟเฟิลอ่ะเป็นพายกรอบๆนี่มีเคลือบช็อกโกแลตสามแบบเลยนะอันนี้เป็นแบบ white chocolate อันนึงเป็น milk chocolate แล้วก็เป็น black chocolate เลยคือเป็นแบบแบบเข้มเลย ถึงเวลามารับกล่องที่อุ้มถ่ายรูปเอาไว้แล้ว หน้าตาจะเป็นไงนะ เฮ้ย เจ๋งอะเหมือนอุ้มเป็นเจ้าของโรงงานเองเลยอะ บอกแล้วว่าอย่างเงี้ยไม่มีขายหรอกเราจะต้องทำเองมันเป็น limited edition มีขนมด้วย ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ ที่ เหมือนเดิม <laughs> อุ้มเมื่อย เสร็จจากโรงงานช็อกโกแลตแล้วนะคะ เราก็กลับไปที่สถานีมิยาโนซาวะสถานีเดิมที่เรามา